ไปหาหมอคุณแม่เราก็รู้ว่าเราท้องได้สองเดือนก็เช็คแล้วอ่ะเป็นแฝด
แฝดจริงๆด้วย
ได้แฝดค่ะ
อืม
แต่คราวนี้หนูดันไปเจอมะเร็งก่อน
ชีวิตของคุณลินดานี่เขาเรียกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลายเรื่องด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ
มะเร็งที่ตรงไหนฮะ
เป็นมะเร็งไทรอยด์ค่ะที่ตามที่นี่หนูผ่าไว้
ฮะจะเห็นนะฮะตรงคอของเธอนั้นมีรอยผ่า
ตอนที่หนูผ่าเนี่ยหนูยังไม่รู้ด้วยว่าหนูท้องหนูรู้สึกว่าหนูมึน
อ๋อยังไม่รู้ว่าท้องแต่ไปเจอมะเร็งซะก่อน
ๆใช่
แล้วก็ผ่าผ่ามะเร็งออก
ใช่ค่ะแต่พอด้วยความที่วางยาเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับไข่ก็ฝ่อหนูมีการเสียเลือด
อ่าฮะ อ๋อตกเลือด
ใช่ค่ะ
อืม
ตุกอาจารย์หมอเลยบอกให้ไปหาอาจารย์อีกคนหนึ่งที่โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งเพื่อให้เช็คว่าเป็นยังไงเก็บไว้ได้ไหมตอนแรกหมอก็บอกว่าเออลองให้ยาตัวนี้ก่อนก็พยายามลองทานยา เพื่อที่ให้หยุดการเสียเลือด
อืม
หมอปรากฏเก็บไว้ไม่ได้ค่ะก็หลุดว่าหนู
ในที่สุดคือแท้ง
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ผ่าตัดตรงมะเร็งตรงนั้น
ค่ะแต่หนูก็คิดว่าเออก็โอเคเพราะว่าช่วงนั้นหนูก็ต้องบินไป
อืม
แข่งด้วยเหมือนกัน
เอาเป็นว่าแท้งไปละ
ค่ะ
อ่าแท้งไปแล้วก็ผ่าตัดมะเร็งก็ประสบความสำเร็จก็คือตอนนี้เรียบร้อยหายดี
เออหมอคิดว่าน่าจะโอเคเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็คือเอาก้อนมะเร็งออกไปเรียบร้อยแล้วก็เฝ้าเฝ้าระวังอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะนี่คือเกิดขึ้นเมื่อเมื่อนานระยัง
เอ่อกรกฎาปีที่แล้วค่ะ
กรกฎาปีที่แล้ว
เริ่มเริ่มผ่าครั้งแรกกรกฎาปีที่แล้ว
ฮะ ก็ประมาณสักสิบสี่เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรปีกว่า
ค่ะ
หวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ขอบคุณค่ะ
แต่ในช่วงนั้นพอผ่าตัดเสร็จปั๊บสิ่งที่เธอจะต้องทำก็คือจากการที่เธอเป็นช่างผม แล้วก็มีความฝันมุ่งมั่นตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะว่าอยากจะเป็นช่างผมเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะกลับมาย้อนตรงนี้ฮะดูนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับสามขวบเองฮะไดผมให้ใครนะฮะ
คุณแม่ค่ะ
นี่คุณแม่นะครับคุณแม่ที่นั่งอยู่สองสามขวบนั่งไดผมให้แม่
คุณแม่บอกอาอยากเรียนทำผมก็ให้เรียน
เรียนทำผมมาตั้งแต่ ตอนไหนฮะ
เออสิบห้าได้ค่ะอายุสิบห้า
อายุสิบห้า
ค่ะเพราะว่าหนูเรียนที่โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์หนูก็เรียนของหนูมาปกติ
อืม
หนูก็เรียนทำผมมาเรื่อยๆพร้อมกับเรียนมหาวิทยาลัยเหมือนเรียนหนังสือปกติเหมือนเด็กปกติค่ะหนูก็เรียนหนังสือตลอด
อืม
เริ่มเรียนทำผมมาด้วยกัน
อืม
แล้วหนูก็แข่งไปเรื่อยๆค่ะหนูเคยไปแข่งของกรรไกรพระราชทานทองคำของในหลวงอะค่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยหนูเรียนอยู่ที่ เอ่อโรงเรียนแบบห้าบาทของสารพัดช่างสวนลุมค่ะ
อ๋อ
เรียนอะไรก็หนูก็ได้คนสอนดีด้วยหนูจะได้เทรนเนอร์ดีมาหนูโชคดีที่ได้แต่คนเก่งๆสอนหนูมาตลอดหนูบอกแม่ว่าเนี่ย
อืม
หนูขอแล้วกันหนูจะเลิกแข่งคือถ้าเกิดหนูสามห้าเมื่อไหร่เนี่ยหนูจะเลิกแข่งแล้ว
อืม
เพราะว่ามีความรู้สึกมันแก่เกินแล้วอย่างเงี้ยหนูบอกหนูอยากเป็นที่หนึ่ง
ของ
หนูอยากเป็นที่หนึ่งของโลก
ของโลก
ใช่ค่ะตอนที่หนูเรียนอยู่ที่อเมริกาเนี่ยนี่มีวันหนึ่งเนี่ยหนูนั่งดู ในหลวงอะ
อืม
ท่านบอกว่าเนี่ยอยากให้คนไทยเนี่ยกลับมาช่วยพัฒนาประเทศ เพราะว่าเราอะคนเหมือนกับเก่งทุกคนไทยเนี่ยมีความสามารถนะ
แต่โดยมากไปอยู่ซะที่ต่างประเทศ
ใช่
พระองค์ท่านก็เลยรับสั่งว่า
น่าจะกลับเข้ามานะวันนั้นหนูจำได้เป็นวันเกิดในหลวงค่ะเป็นวันที่ห้าธันวาแล้วท่านก็เอาออกมาพูดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าอ่าละ
อ่า ฮะ
กลับเว้ย กลับ กลับมา
ในหลวงบอกว่าอยากให้คนไทยที่อยู่ต่างประเทศกลับบ้าน
ใช่หนูก็บอก
เราเก็บของกลับเลย
ค่ะหนูบอกแม่บอกว่ากลับมาอยู่เมืองไทยดีกว่า
อ่า
คือถ้าเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราทำให้ประเทศเรามีชื่อเสียงดีกว่า
อืม
เพราะเราคือคนไทยประเทศไทยก็ต้องเป็นอันดับหนึ่ง ความรู้สึกหนูเนี่ยหนูคิดเลยว่า หนูต้องกลับมา
เป็นเป็นความรู้สึกของความเป็นไทยอย่างแท้จริงนะฮะแล้วยิ่งได้ฟังพระราชสวนีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแบบนั้นแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเก็บข้าวเก็บของ กลับเลยเหรอครับ
ค่ะเราควรจะกลับมาเนอะในเมื่อเราทำให้คนอื่นได้ทำไมเราทำเองไม่ได้
โดยมากเขาจะไปประกวดกันที่ไหน
เวนิสค่ะอิตาลี
อิตาลีฮะ
ค่ะ
ต้องไปที่อิตาลี
ต้องไปที่อิตาลี
นี่คือเหตุการณ์ที่หลังจากผ่าตัดมะเร็งเสร็จปั๊บแผลยังไม่หายดี
ก็แผลก็ยังใช่ค่ะก็ตัดคือของหนูหนูขอบอกหนูบอกหมอว่าตัดเลยได้ไหมไหมอะ เพราะว่าถ้าเกิดไปตรงนั้นมันหนาวมันจะตึง
อืม
หมอก็บอกว่าอ่ะต้องหนูบอกไม่ได้นะต้องไปแข่งเพราะว่าหนูเข้ารอบสิบคนสุดท้ายแล้วบอกยังไงหนูก็ต้องแข่ง
ผ่าตัดยังไงก็แล้วแต่ไอ้ท้องก็ยังไม่เคยดีพอเออแล้วก็เพิ่งจะแท้งอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
คอก็เพิ่งผ่าตัด
หนูก็ไปค่ะหนูก็ไปทั้งอย่างนั้นเลยค่ะหนูก็ใส่เสื้อหนาว
โอ้ ก็เรียกบนละกลางล่างกับเสียหมดเลยร่างกายเราว่างั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
มีแต่ข้างบนมันสมองที่เราร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่และมีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงที่จะทำเพื่อประเทศไทย
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วหนูก็ใช่ค่ะทุกครั้งที่ถ้าเกิดว่าไปประเทศใกล้ๆหนูก็จะเอาคุณหมอไปด้วยแต่ถ้ายังไปไกลๆเนี่ยหนูก็จะเอาพี่สาวกับพี่ชายหนูไป พี่ชายหนูเนี่ยอย่างน้อยๆพี่ชายหนูตัวใหญ่ก็แบกหนูได้ละถ้าเกิดหนูเหนื่อยหนูหนูเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ย
อืม
เวลาไปแข่งแต่หนูบอกแม่บอกว่าจะไม่เกินสามห้าถ้าเกินสามห้าจะไม่แข่งแล้ว
อืม อืม
รุ่นเดียวกับหนูเขาเป็นกรรมการกันหมดแล้ว
โอ้ อ่ะ
แล้วเขาเจอหน้าหนูเฮ้ยยังแข่งอีกเหรอเขาถามเพื่อนหนูถามว่ายังแข่งอีกเหรอหนูก็บอกเออยังไม่ได้ที่หนึ่งเลยรอที่หนึ่งก่อนคราวนี้พอไปเนี่ย
อ่า
นางแบบอ่ะหนูทำจากเมืองไทยไปก่อนใช่ไหมคะ
อ่าส่งไปเป็นรูปไปก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วพอไปแข่งจริงก็ต้องทำให้ได้อย่างรูปตามนั้นนี่คือแบบที่คุณ
ใช่ค่ะ
ริดาส่งไปนะครับนางแบบคนนี้จากประเทศไทยควรจะต้องไปด้วย
ควรจะต้องไปด้วย
แต่คุณริดาไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ค่ะ
เออก็ไม่รู้จะทำไง
ใช่ค่ะ
ก็เราต้องไปใช้นางแบบที่โน่น
ใช่ค่ะหนูเห็นนางแบบคนอื่นหนูก็ใจชื้นแล้วเฮ้ยนางแบบกูปีนี้ดีแน่ๆเลย
เออแต่ว่าเรายังไม่เห็นว่านางแบบของเราเป็นใครโดยที่เราไม่ได้ใช้นางแบบของตัวเราเอง
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น
ผมจะต้องยาวในระดับนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าผมต้องยาวในระดับนี้
เพราะว่าเวลาเราขึ้นเวทีเนี่ยถ้านางแบบเราออกมาไม่เหมือนกับแบบที่ให้เนี่ย
ฮะ ถูกตัดคะแนน
ถูกตัดคะแนน
อืมปรากฏว่าได้รับนางแบบมาเป็นคนนี้คนกลางนี่ครับ
ปั๊บ
อ่าผมสั้นตัวเตี้ยต่างหาก
สมสั้นตัวเตี้ยขาใหญ่แล้วตัวเท่าหนูอะแล้วนางแบบคนอื่นชะลูดงามแบบว่าสวยเดินกันหนูว่าโอ้โห
ไอ้นี่เตี้ยเป็นมะขามข้อเดียวเหมือนเราเลย
ใช่แบบว่าสั้นมาเลยอะหนูว่าทำยังไงหนู
สั้นเลยทั้งผมทั้งตัว
ใช่แล้วแบบผมเขาก็แย่มากก็โดนแบบ ทั้ง
เออ
ยำมาเละอะ
ยำมาเละ
ก่อนที่จะขึ้นเวทีหนูอยู่กับเขาว่าสิบกว่าวัน เขาก็เขาก็แบบเออรู้สึกว่าเรานิสัยดีนะน่ารักนะเขาก็เลยบอกว่าลินดาฉันจะบอกอะไรฉันจะบอกความจริงอยู่หน่อยที่โมเดลลิ่งเขาบอกให้หาคนที่หน้าตาน่าเกลียดที่สุดแบบขี้เหร่ที่สุดในโมเดลลิ่งมาเลย ให้ประเทศไทย
โอ้โห
หนูก็อึ้งไปเลยนะหนูก็อารมณ์เสียดิ
อืม
แบบหน้าหนูก็ไม่รับแขกมากเลยอะสระผมเนี่ย ของคนอื่นเขาก็มีที่สระกันดีๆนะ
อืม
ของหนูนี่ไม่มีที่สระหนูก็ต้องเอาไอ้ที่ลองลองดัดผมอะ มาลองแล้วพี่ชายหนูก็เอาก๊อกไปถอดก๊อก
เนี่ยฮะ ปรากฏว่าที่สระผมนี่จะต้องเอาที่รองดัดผมมาวางนะครับแล้วไปไปอยู่ตรงซิงค์ล้างมือนะฮะ
ใช่
ตรงซิงค์ล้างมือ
พี่ชายหนูเอาท่อสายยางอะค่ะของห้องน้ำอะค่ะมาถอดแล้วก็เสียบเข้าไปในก๊อกแล้วสกอตเทปพันให้ค่ะ
ไอ้สีดำๆที่เห็นนั่นนะฮะตรงนี้ฮะสีดำๆก็คือที่รองดัดผมซึ่งมันเป็นเป็นที่เราเราหิ้วกันไปเองใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นพลาสติกค่ะ
เป็นพลาสติกแล้วก็ไปสระมันอยู่ตรงตรงซิงค์ล้างมือ
ใช่ค่ะแล้วก็เจาะรู
อืม เราเจาะรู <laughs> ให้น้ำมันไหลลงไป
ค่ะ ให้น้ำมันไหลลงไปค่ะมันจะได้ไม่เลอะค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเลอะค่ะแล้วก็เอาสกอตเทปพันตรงก๊อกเอาค่ะ
ปกติมันจะไม่ ไม่มีรูอ่า โอ้โหนี่ไป ประกวดระดับโลกกันนี่นะ
ค่ะเป็นระดับโลกค่ะ
ระดับโลกอ่าจะต้องทำแบบนั้นถูกแกล้งสารพัดด้วยใช่ไหม
เขาก็จะมีเก้าอี้แบบว่าเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหนูได้เบอร์เก้าหนูโดนเข้าไปอยู่ในมุมมุมที่แบบเป็นมุมอับเลยนะแสงไม่เข้า
ทำไมมัน แล้วทำไมฮะทำไมต้องใช้แสง
เขาก็ถามหนูว่า มันต้องคือเราต้องวัดแสงธรรมชาติด้วยเพราะเวลาสปอตไลท์ลงอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าสีผมเวลาเราเช็คสีเราต้องรูดดูว่าดูว่ามันพอดีไหม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ของคนอื่นเนี่ยประเทศเขาเหมือนกับสปอนก็มีสปอนเซอร์ของทั้งสายการบินเอ่ย ประเทศเขาก็ให้นางแบบนางแบบที่ดีที่สุดของประเทศเขาก็มาอยู่บนเวทีกันหมดนะของหนูก็เตี้ยแป๊กเลยนะ
อืมสปอนเซอร์ของสายการบินก็ไม่มี
เออจะมี ไม่มี
จ่ายตังค์เองหมดทุกบาททุกสตางค์
จ่ายตังค์เองหมดหนูก็ทำงานเสร็จก่อนคนอื่นนะตั้งนานแล้ว
อืม
พอเขาประกาศเนี่ยว่าหนูได้ที่สี่หนูก็ไม่สนใจรางวัลนะไม่อะไร best performance ได้มาหนูก็ไม่เอาอีกเว้ย
ทำไมไม่เอาล่ะ
เพราะหนูอารมณ์เสียมากเลยหนูมีความรู้สึกว่าทำไมฉันโดนสกัดดาวรุ่งได้ขนาดนี้อ่ะ
อ๋อ
เขายื่นรางวัลให้หนูคว้าเสร็จเว้ยหนูต้องถอยหลังกลับไปยืนหนูเดินออกจากเวทีเลยแล้วหนูก็เดินไปถามเขาเลยว่าทำไมทำไมหนูถึงได้อันนี้อ่ะทำไมหนูได้ที่สี่เขาบอกเลยว่าหนึ่งนางแบบอยู่ผิดผมอยู่แบบไม่ตรงขนาดความยาวนะไม่ตรงกับ
อืม
คือพูดง่ายๆคือหนูบอกว่าแต่นางแบบฉันไม่ได้หานะทำไมอยู่
อยู่ก็รู้อยู่แล้วว่าทรงผมของเราเนี่ยจะต้องยาวขนาดไหนอยู่ต้องหานางแบบที่มันมีความยาวของทรงผมที่เราทำมาอย่าเป็นอย่างน้อย
เออ อืม ใช่ ใช่
เออก็เป็นคนอยู่อ่ะเป็นคนทำหานางแบบให้เราเออ
เออ ใช่หนูก็เลยบอกเขาก็เลยบอกว่าคนอื่นเขาก็นางแบบมาเองทำไมไม่เอามาล่ะ หนูพูดแล้วไม่ออกเลย
อ่า
หนูเดินลงมาจากเวทีนะขณะคนที่ได้ที่หนึ่งไม่มีใครไปสัมภาษณ์เขาเลยนะหนูลงมาจากเวทีหนูก้าวขาลงมาเพราะหนูลงมาก่อนชาวบ้านเขาเลยค่ะหนูยั่วหนูเดินมาปั๊บนักข่าววิ่งตามเลยเอาไมค์เสียบเลยแต่หนูไม่มีอารมณ์จะคุยเลยแต่
อืม เห็นบอกว่ารางวัลที่ได้รับมาบอกอยากจะขว้างทิ้งเลยนะ
ใช่ค่ะพี่ชายก็โทรไปบอกแม่บอกว่า ลินดามันยั่วมากเลยนะเนี่ยอารมณ์เสีย
อืม
แม่หนูก็บอกว่า ให้บอกมันว่า เอาที่ทับกระดาษของแม่กลับมาด้วย
นี่ครับที่ทับกระดาษของแม่ ประกาศอยู่สองอย่างเห็นบอกว่าแล้วแล้วเรื่องพ่อของเด็กก็ยังยังคงหาคนต่อไปอยู่ไหมฮะ
เอ่ออันนี้ก็